สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
จังหวัดตราดเปิดจุดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลราคา 80 บาท เพื่อคืนความสุขให้กับประชาชน ที่หน้าสำนักงานคลังจังหวัดตราด ศาลากลางจังหวัดตราด สำนักงานคลังจังหวัดตราดได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาใบละ 80 บาท โดยบรรยากาศการเปิดขายนั้น ได้รับความสนใจจากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ ที่ปฏิบัติงานในศาลากลางจังหวัด รวมถึงพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาติดต่อราชการ ก็ให้ความสนใจในการเลือกซื้อเช่นเดียวกัน ทางด้านนางสาวเบญจวรรณ อ่านเปรื่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ได้เดินทางมาดูบรรยากาศการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ณ หน้าบริเวณสำนักงานคลังจังหวัดตราด พร้อมกล่าวว่ากระทรวงการคลังได้รับนโยบายว่าจะต้องหาจุดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ในราคาใบละ 80 บาท ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของการที่จำหน่ายในราคานี้ ขณะที่มีผู้ค้าแจ้งความประสงค์จะมาจำหน่ายที่ศาลากลางเพิ่มอีก 2 ราย โดยแต่ละรายนั้นจะขายตามโควต้าที่ได้รับมา และจำหน่ายในราคา 80 บาทเช่นเดียวกันจนหมดโควต้า และได้เชิญชวนสื่อมวลชนว่า หากต้องการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา 80 บาท ให้มาซื้อได้ที่จุดจำหน่าย บริเวณหน้าสำนักงานคลังตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทางด้านนางลัดดาวัลย์เหลาแสง ผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวว่า โดยปกติแล้วตนเองขายในราคา 110 บาท แต่หลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เดินหน้าแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาสูง ตนเองก็พร้อมให้ความร่วมมือ แต่อยากได้โควต้ามากกว่าจากเดิมที่ขายอยู่ 10 เล่ม อยากได้เพิ่มเป็น 30 เล่ม เพื่อเพียงพอต่อรายจ่ายที่จะเอาตัวรอดได้ ซึ่งจะคุ้มกว่าการขายเพียง 10 เล่มในราคา 80 บาท และอีกแนวทางหนึ่งก็คือ ต้องการให้กองสลากลดต้นทุนการผลิตลง และเอากำไรน้อยลงอีกหน่อย
80ป้าอยู่ไม่ได้อะค่ะเพราะว่าพูดตรงๆเลยว่ามัน5.60
อืม
บาท
ครับ
มันขายแล้วมันไม่ได้อะไรค่ะ10 เล่มก็ได้5,600
อือฮึ อือฮึ
เดือนหนึ่งก็ได้แค่5,600ก็บวก2ก็ได้
ครับ อือฮึ
11,200นะคะ แล้วของแพง อยู่ไม่รอดอะค่ะ
อืม
ยังมีค่าน้ำมันรถค่ากินค่าอยู่อะไรอีกนะคะ ถ้า 90นี่ก็ยังพอไปได้นะคะ
ถ้าเกิด อือฮึ
มันก็ไม่แพงเกินไป
ครับ
แต่ขอให้ หมายถึงใครอ่ะ หัวหน้าสสชใช่ไหม ขอความกรุณาท่านว่าขอ90
อือฮึ
อย่าบังคับให้
อืม
80เลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะอยู่ไม่ไหว
อือฮึ เนี่ย ครับอย่างที่ป้าบอกว่าถ้าเกิดอยู่ถ้าขาย80ได้ต้องได้กี่เล่มนะ
ต้องได้30เล่ม
อือฮึ
ค่ะต้องมี30เล่มค่ะลดต้นทุนลงมาอีกแล้วมันจะขายตามราคาป้ายเลยสบายใจด้วยค่ะไม่ต้องกลัวตำรวจจับนะคะ
ครับ ครับผม ครับวันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ค่ะ
บรรยากาศขาย80 บาทครั้งแรกเป็นไงบ้าง
มันก็ ขายดีแต่กำไรน้อย
อือฮึ
ใจจริงไม่อยากขายหรอกแต่มันจำเป็น
คนซื้อเยอะไหมครับตอนนี้
ก็เยอะนะคะ
ครับ
แต่ว่าขายตลาด90
อืมโอเค
90ค่ะ
โอเคครับป้า
ค่ะ
สภ.เมืองตราดจับพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่อีก พบของกลาง 362 เม็ดยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง เวลา 20 นาฬิกาวันที่ 3 กรกฎาคม 2557 พันตำรวจเอกวรชิต กาญจนะเสน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุรเจต บัวหลวง พนักงานสืบสวนสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิ พันตำรวจโทชาญเดช มณีวรสิทธิ์ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามพันตำรวจโทสนิทนินบุตร และเจ้าพนักงานชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดสภ.เมืองตราด รวมแถลงข่าวผลการจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติด คือนายมานะหรือณรัตนวานอายุ 26 ปี หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองตราดเข้าทำการล่อซื้อที่บริเวณท่าเรือแห่งหนึ่งในเขตตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด ทั้งนี้จากการจับกุมนั้นพบของกลางยาบ้า 362 เม็ดเป็นชนิดสีแดงจำนวน 358 เม็ด ชนิดสีเขียวจำนวน 4 เม็ด กัญชาแห้งน้ำหนัก 0.01 กรัม อาวุธปืน แบบ วีวอลเวอร์ ขนาด .38 มิลลิเมตร ยี่ห้อสมิธแอนด์เวลสัน จำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด .38 จำนวน 47 นัด เครื่องกระสุนปืนขนาด .22 จำนวน 2 นัด เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลจำนวน 1 เครื่อง ถุงพลาสติกชนิดปากรูดปิดจำนวน 30 ถุง ซึ่งนายมานะรัตนวานยอมรับสารภาพว่าของกลางทั้งหมดเป็นของตนเอง โดยยาบ้าทั้งหมดถูกส่งมายังจังหวัดระยอง และมีเครือข่ายยาเสพติดในเรือนจำจังหวัดตราดเป็นผู้สั่งการในการส่งยาเสพติดล็อตนี้ ซึ่งใช้วิธีการส่งยาฝากมากับรถบรรทุกปลาและทิ้งไว้ข้างทางก่อนที่จะเดินทางมารับและจำหน่ายให้กับวัยรุ่นในท้องที่ นอกจากนี้ยังสืบทราบมาว่านายมานะเป็นเครือข่ายเดียวกันกับนายเอกสิทธิ์หรือหมาน้อยภักดีที่ถูกจับกุมมียาบ้า 502 เม็ด ยาไอซ์ 8.85 กรัม กัญชา 3.03 กรัม และนายอนันต์เพ็งพาที่ถูกจับกุมเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมกับยาบ้า 376 เม็ด ยาไอซ์ 1.57 กรัม
นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ว่าเราระดมกำลัง ทั้งหมดทั้งปทั้งสืบแล้วก็สืบจังหวัด สืบของท้องที่แล้วก็ปท้องที่แล้วก็ หาข่าวจากเครือข่ายต่างๆนะครับก็ เพื่อเรามีนโยบายที่จะพยายามถอนรากถอนโคนยาเสพติดให้หมดไปสังคม ตามนโยบายผู้บัญชาครับ คือมีความเข้มข้นมากกว่า ที่ผ่านมา
กลุ่มอนุรักษ์โลมาบ้านสะพานหินพบซากโลมาตายเกยตื้นสภาพเน่าเปื่อย เมื่อบ่ายวันนี้นายกฤตภาสศรีแสงขจร ประธานเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดรับแจ้งจากกลุ่มอนุรักษ์โลมาบ้านสะพานหินตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดพบโลมาอิรวดีเสียชีวิตเกยตื้นบริเวณชายฝั่งบ้านสะพานหินหมู่ 5หลังรับแจ้งได้เดินทางไปตรวจสอบพบว่าโลมาตัวดังกล่าวมีความยาว 225 เซนติเมตรไม่สามารถระบุเพศและไม่สามารถตรวจสอบได้เนื่องจากมีสภาพเน่าเปื่อยมากจึงได้แจ้งไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกได้รับทราบและทำการฝังกลบซากทส.จังหวัดตราดร่วมชกนย.ตราดตรวจสอบโรงไม้3แห่งหลังคสช.สั่งตรวจสอบป้องกันการแปรรูปไม้เถื่อนหลังระบาดอย่างหนัก เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 3 กรกฎาคม 2557 ที่บริษัทสหกิจแสนตุ้งจำกัดเลขที่ 124/1 หมู่ 1 ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด นายชูสิทธิ์ พงษ์เจริญ ผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราด นาวาเอกนิรัตน์นากุดเรือ รองผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด พร้อมด้วยนายนิรมิตธรรมสาโร หัวหน้าฝ่ายรักษาป่าที่ 1 ห้วยแร้งจังหวัดตราด และกำลังทหารนาวิกโยธินตราด เดินทางเข้าตรวจสอบการแปรรูปไม้ของบริษัทสหกิจแสนตุ้งจำกัด ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่มีนโยบายในการป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้หลังไม้พยุงของประเทศไทยอยู่ในภาวะวิกฤต การตรวจสอบในครั้งนี้มีนายสงวนแสวงวงกิจ กรรมการผู้จัดการบริษัทสหกิจแสนตุ้งจำกัดนำเอกสารมาแสดงพร้อมกับใบอนุญาต จากนั้นได้เข้าตรวจสอบภายในโรงงาน พบคนงานทั้งไทยและชาวกัมพูชาจำนวนกว่า 100 คนกำลังทำงานอยู่ ทั้งการขนไม้ยางพาราท่อน และไม้ยางพาราที่กำลังแปรรูปเป็นไม้ขนาดต่างๆ และการอบไม้ยาง การผสมสารเคมีเคลือบ และการลำเลียงส่งขึ้นโกดัง เพื่อส่งออกต่างประเทศ ซึ่งการตรวจสอบในครั้งนี้ไม่พบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายแต่ประการใด ต่อมาในเวลา 11 นาฬิกาได้เดินทางต่อไปยังโรงไม้ของบริษัททวีศักดิ์กิตติยา จำกัด บ้านดงกลาง ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ซึ่งมีนายเฉลียว อัมพิน ผู้จัดการแสดงเอกสารอนุญาตการจัดตั้งโรงงาน และพาเข้าไปตรวจสอบภายในโรงงาน ที่มีแรงงานกำลังแปรรูปไม้ยางพารา และไม่พบการกระทำผิดใดๆ นายชูสิทธิ์กล่าวว่าการตรวจสอบในครั้งนี้ได้ตรวจสอบโรงงานแปรรูปที่มีขนาดใหญ่ทั้งสองแห่ง ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของคสช.ที่ต้องการปราบปรามและป้องกันการลักลอบตัดไม้พยูง แต่จังหวัดตราดนั้นทั้งสองแห่งยังไม่พบการกระทำผิด อย่างไรก็ตามทางสำนักงานจะได้เข้มงวดในเรื่องนี้ต่อไป นอกจากนี้จะดำเนินการควบคุมและป้องกันเพิ่มขึ้นเนื่องจากป่าไม้ตามแนวชายแดน มีการลักลอบตัดไม้พยูงมาตลอดจนเหลือน้อยแล้วและจะมีเหลือที่บริเวณสวนป่าที่มีการปลูกเพื่อทำวิจัย ซึ่งเริ่มมีการลักลอบตัดบ้างแล้ว จึงต้องการการดูแลอย่างเป็นพิเศษ
ท่องเที่ยวที่เกาะกูด หรือจะพักผ่อนที่เกาะกูด แวะพักที่สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปา สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปา เรามีบ้านพักทรงไทย และบ้านพักสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปา อยู่บ้านคลองมาก ติดต่อห้องพักที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-564-1472 และ 034-217-042
สโมสรตราด FC บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับเซดูซานีกองหน้าผิวสีสัญชาติไนจีเรียเข้ารังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมประเดิมสนามกับต้นสังกัดใหม่เสาร์นี้ทันที ยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องสำหรับช้างขาวเจ้าเกาะตราด FC ทีมอันดับที่ 16 ของตารางในศึกดิวิชั่น 1 ล่าสุดทำการเปิดตัวเซดูซานีกองหลังชาวไนจีเรีย อดีตนักเตะของสงขลายูไนเต็ดเข้ามาเป็นทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางสโมสรตราด FC ได้ยืนยันหากเจ้าตัวพร้อม 100% ก็จะส่งประเดิมสนามในเกมลีกสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ที่มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของ BBCU FC ในวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมนี้ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด ประเมินตราด FC เปิดบ้านปะทะ BBCU อยากได้แต้มต้องเหนื่อย ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด เกมนี้ตราด FC เล่นเป็นนัดที่ 2 ในเลกที่ 2 ที่มีการปรับเปลี่ยนนักเตะเพิ่มขึ้นมาหลายคน รวมทั้งชาวต่างประเทศอย่างน้อย 2 คน ที่จะเข้ามาปรับทีม ซึ่งนัดนี้ตราดเล่นในบ้านต้องการ 3 แต้ม และจะมีแคนดัตจัดดิโอซิงลงเป็นศูนย์หน้า แต่อภิวัตรเพ็งประโคนไม่ได้ลง ส่วนตัวอื่นลงไล่ครบทุกคนและมีชัยพรอุตตมรัตน์เฝ้าเสา ซึ่งโค้ชโป้งประกาศเก็บแต้มในบ้านเพื่อปลดล็อกทีมหลังจากพ่ายแพ้มา 2 นัดติด ส่วน BBCU เกมนี้ต้องมาเก็บแต้มสถานเดียว หลังแพ้ราชนาวีมา 2-0 ซึ่งเกมในเลกแรกตราด FC บุกไปพ่ายมา 3-1 ทำให้ BBCU ได้เปรียบไม่น้อย อีกทั้งการเสริมนักเตะและการเล่นในระยะหลังผูกขาดชนะตราด FC มาโดยตลอด ซึ่งการมาเยือนตราด FC ในครั้งนี้จึงได้เปรียบแม้กองเชียร์จะมีไม่มากก็ตาม ขณะเดียวกันโค้ช BBCU ที่เข้ามารับหน้าที่ใหม่ก็ประกาศเก็บ 3 แต้มกลับบ้านสถานเดียว ฟันธงหากตราด FC จะเอาชนะจะต้องเหนื่อยหน่อย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 จัดสัปดาห์เรียนรู้รักป่าชายเลนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2557 มีพิธีเปิดโครงการสัปดาห์เรียนรู้รักป่าชายเลน ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ประชาคมอาเซียน โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 จังหวัดตราดจัดขึ้นที่หอประชุมโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง อำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยมีนักเรียนระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนต่างๆ มากกว่า 200 คนเข้าร่วมกิจกรรม นายธนิตแสงวิสุทธิ์ หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 ตราด กล่าวว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 ได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ส่งเสริมและพัฒนาป่าชายเลน ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 1 ระยอง รวมถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออกได้ร่วมกันจัดสัปดาห์เรียนรู้รักป่าชายเลนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ประชาคมอาเซียนเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกับเยาวชนและชุมชนในท้องถิ่นในการร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนด้วยการส่งเสริมให้เยาวชนและชุมชนมีศักยภาพเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้นอกจากนี้ยังส่งเสริมกิจกรรมในการอนุรักษ์ป่าชายเลนอีกด้วย จังหวัดตราดจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิง นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าจังหวัดตราดได้จัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนด้วยการนำหน่วยบริการภาครัฐออกให้บริการประชาชนในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมรวมถึงเป็นการรับทราบความต้องการของประชาชนในพื้นที่ต่างๆเดือนละ1ครั้ง โดยในเดือนกรกฎาคมนี้จังหวัดตราดกำหนดออกหน่วยให้บริการประชาชนในวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2557 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ศาลาการประเรียนวัดค้องสารพีแก้ว หมู่ 2 ตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด โดยส่วนราชการต่างๆ ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ได้ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความยากจน และความเดือดร้อนต่างๆให้กับประชาชนอย่างมีรูปธรรม สำหรับโครงการดังกล่าวจะมีหน่วยบริการหลายอย่างอาทิ งานทะเบียนราษฎร์ งานส่งเสริมการเกษตร การออกหน่วยตรวจสุขภาพและการรักษาโรค จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวตำบลวังตะเคียนและพื้นที่ใกล้เคียงเข้ารับบริการดังกล่าว โรงเรียนคลองใหญ่ร่วมบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ประชุมเตรียมความพร้อมจัดชมรมถนนปลอดภัยในโรงเรียน ที่ห้องประชุมเกียรติยศโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนายสำเนาบุญมากผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมเป็นประธานในการประชุมจัดชมรมถนนปลอดภัยโดยมีนางกัญญาบุญชากรผู้จัดการบริษัทส่วนกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากตัวแทนตำรวจจากสภ.คลองใหญ่หน่วยกู้ภัยคลองใหญ่เทศบาลคลองใหญ่อบต.คลองใหญ่และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นางกัญญากล่าวว่าการจัดตั้งชมรมถนนปลอดภัยในครั้งนี้เป็นการสร้างมาตรฐานของโรงเรียนให้กับนักเรียนเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกและตระหนักถึงความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยการสวมหมวกนิรภัยซึ่งจะเป็นการสร้างวินัยทางการจราจรเพื่อความปลอดภัยแก่ตนเองเพื่อนนักเรียนและคนในครอบครัวรวมถึงชุมชนด้วยซึ่งการประชุมนั้นจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งชมรมรวมทั้งแนวทางในการปฏิบัติก่อนที่จะมีพิธีเปิดในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ เจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราดเตือนชาวเรือระมัดระวังคลื่นลมแรงในการเดินเรือในระยะ 2-3 วันนี้ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2557 นายบุญเรียงรัตนบัณฑิตกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราดเปิดเผยว่าตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยซึ่งมีกำลังแรงพื้นที่รับลมบริจากภาคใต้และภาคตะวันออกจะมีฝนตกชุกเพิ่มมากขึ้นและอาจจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่คลื่นลมทะเลมีกำลังแรงโดยอาจมีคลื่นสูง 2-3 เมตรโดยในระยะนี้ตั้งแต่ในช่วง 2-3 วันนี้ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราดจึงขอแจ้งเตือนชาวเรือและผู้ประกอบการเรือท่องเที่ยวเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือเป็นพิเศษส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้โดยหากจะนำเรือออกจากฝั่งขอให้ติดตามข่าวการอากาศอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ก่อนนำเรือออกจากท่าควรตรวจความพร้อมของตัวเรือเครื่องยนต์ไฟเดินเรือแตรสัญญาณเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์ชูชีพให้มีความพร้อม อย่างไรก็ตามทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาตราดได้ประสานการแจ้งไปยังสมาคมชาวประมงจังหวัดตราดวิทยุประมงชายฝั่งและสถานีวิทยุกระจายเสียงให้ช่วยการเผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวประมงทราบต่อเนื่องไปแล้ว จังหวัดตราดกำหนดจัดพิธีถวายเทียนจำนำพรรษาพระราชทานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2557 นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติคนไทยส่วนใหญ่ยึดธรรมะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตจึงทรงมีพระราชดำริให้มูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนพระพุทธศาสนาและสามารถนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง สำหรับในปีนี้ทรงโปรดให้มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดพิธีถวายเทียนจำนำพรรษาถวายแด่วัดต่างๆทั่วประเทศทั้ง 77 จังหวัด โดยในส่วนของจังหวัดตราดซึ่งได้รับพระราชทานเทียนจำนำพรรษากำหนดให้มีการจัดพิธีถวายเทียนจำนำพรรษาพระราชทานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพร้อมกับการจัดกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมในวันอาสาฬหบูชาซึ่งตรงกับวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ที่วัดท่าโสมอำเภอเขาสมิงตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางจังหวัดจึงขอเชิญชวนข้าราชการ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน
โอ้พวกผมอ่ะมันโดนมาแล้วทั้งนั้นอ่ะไอ้พวกเฮงซวย ไอ้พวกไร้สาระ ไอ้พวกไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับสังคม วันๆอ่ะเอาแต่ซิ่งรถ ก็สมควรแล้วแหละที่จะโดนตำรวจสอยเข้าสักวันอ่ะ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ก็คนที่มันน่าจะโดนไล่ล่าบนท้องถนนน่ะ วันนี้จะมีโอกาสมาถ่ายทอดประสบการณ์ซิ่งรถให้ตำรวจไล่ล่าอาชญากร มันจึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระอีกต่อไป เพราะมีคนที่มองเห็นคุณค่า และเชื่อว่าพวกผมอ่ะเป็นได้มากกว่านั้น แม่ง ใครจะเชื่อ ทูนรถดริฟต์
RSU Drift Team นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตผู้ฝึกสอนดริฟต์รถให้กับตำรวจชุดคอมมานโด
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เอ๊ะอ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าๆอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่ เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719